เราไปถึงบ้านพี่น้อง เอากล้องสัมภาระก่อน กล้องสัมภาระ เอาไว้คุณเย็ด นอนอยู่นู่นนอนอยู่ในปลีเลยไหม นอนในปลีนอนในปลี ตาเพลงน้ำนาก้าวกันดู เอาอันนี้นุ่ม
แบบอยู่
นู่กันนู่กันมีดิ้งเลยมีดิ้งเลยมีดิ้งเลย บนไปในเฟซว่ายัก ว่ะยักปูซื้อปูต้มปูไม้ ปู ไอ้นี่ปลานี่ปลาพี่น้องง่ายมาตึงกันซื้อกัน เอา ไอ้นี่ปู เอาตื้อปลาก่อนตื้อปลาก่อน
ไอ้ปลาเลยหนู
ตั้งไว้เนี่ยปลา
ไอ้
อันนี้ปู
เอ็นตัวหมากเองปู
ต้มแล้วลูกเรือ นี่พี่น้องปู เอาไปซื้อบัตรอันซื้อบัตรตอด ต้มเลยแล้ว
ปูเลยเลย
ไปดีด้วยไหม
เล็มเลยปู เล็มพ้นเลยไก่ไหม
ไก่พี่
ไก่บดเรือมานะวะ
ไม่เกเลยดิเกเลยดิ เกก่อนเกก่อน ดึงเลย
เดี๋ยวนี้ไก่
ไก่
ไก่นิดเดียว
นี่กินไก่กินไก่เลยกินเลย
ก็จิบข้าวเดียว
อยากปูหน่อยอยากปูซื้อปูแล้วไหมเนี่ย